สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปงานที่ไหนกันครับผม ตลาดอะไรหรอก ตลาดเฟนเฟสใช่ไหม ตลาดเฟนเฟส <laughs> ที่บ่อวิน เตรียมของเรียบร้อย วันนี้งานทุ่มครึ่ง เจอกันที่ตลาดเบนเฟส <laughs> จำชื่อตลาดไม่ได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดครับ
วันนี้ไปไหนครับ
ไปเล่นกับนาโนนแบนด์ครับผม
ที่ไหนครับ
ที่ตลาดเฟนเฟส
พร้อม
พร้อม
รับไหว
ไว้
สู้หมด
แน่นอน
จวด
จวดจวด
อืม
จวดมวนมวน
ไหวไหมครับ โชเฟอร์
ไหวครับโชเฟอร์สู้ตายครับ
จวดวะ
จวดเลยมือนี่จวด
สวยครับ ไปโหลด อืม
รถรถออกงานรถออกงาน หวัดดีนะคะหวัดดีนะคะหวัดดีค่ะ มาลูก เจอแล้ว พี่นาโน การพบเจอกันครั้งแรก เอาคนบ้านใดคะนี่ คนบ้านใดคะนี่
คนอุดรนนบัวน้องบัวลำพูคนบึง
เอาหนูคนเมืองเลยด้วยค่ะ
คนทางบ้านเฮา
เอามีแต่คนบ้านเขาตัวเนี่ย
บุรีรัมย์ก็มี
บุรีรัมย์ก็มี สวัสดีค่ะ ไป <laughs> เอาของเก็บของไป ไปช่วยน้องลูก ไปวิธีนักดนตรี วิธีนักดนตรีพี่ๆนานนแบน ไปการร่วมงานกันครั้งแรก เข้าทางนี้ติ
เขาได้เขาเปิดให้แล้ว
โอเคปะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เฟซเฟซของพวกเรานะครับนาโนนแบนด์นะครับ ช่วงเวลาเช้าของและกับพวกเรานะฮะ หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้
<laughs> พอปอ ไอ <laughs> มักมัก
อันที่ได้
ไปเบิ้ลนะไล่สดไปเลยเมื่อยเมื่อไหร่เลยเมื่อยล่าแต่มันสนุกนะมันมีความสุขนะ
คิดว่าคิดว่าสิเด็ก
ไอ้ตอนที่ผมแข่ง แต่เป็นเพจเป็นเพจ
อยู่สามคนนี่
เพจ
อ๋อไม่ได้หนักนะ
เพจ
ไลฟ์ไลฟ์สามช่วงเนี่ย ไม่ได้ไลฟ์สามช่วงเลย
มีเบิ้ง มีเบิ้งนะ
เบิ้งได้เลยครับผม
เอา
แล้วว่างๆผมนี่เป็นตัดเป็นเพลงเป็นเพลงเป็นเพลงมาลงอีก
ที่
มาแนะนำตัวแนะนำวงในท่านี้ เอาไอ้ไอ้แนะนำตัวนะจ๊ะ
ไอ้เดี๋ยวลูกชาย
ไอ้ก่อน แนะนำตัวแนะนำวงเลยจ้ะ
ผม ผมชื่อ ไออาจารย์นี่ดีครับมือเบส
มือเบส
มือเบสมือกลองได้ทุกอย่างผมเป็นโปรดิวเซอร์พร้อมแต่งเพลงพร้อมครับ
โอ้ โอ
มีช่อง
้
YouTube พร้อมพานุวัฒน์ผมยิ่งเด้อติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ
โอ
ครั้บผม
เพิ่นมีช่อง YouTube พร้อม
มีช่อง YouTube พร้อม
อ่าช่องไหนครับ
ผมผมเป็นผมเป็นนักแต่งเพลงผมเป็น
เฮ็ดเพลงพร้อม
อ่าครับผม
โปรดิวเซอร์ผมเล่นดนตรี
ว้าว โชคดีแล้วบอโชคดีแล้วบอ
ครับ แล้วก็
ใช่แมนครับ
เป็นครูเพลงที่ผมแต่งเพลงให้คนน่ะอยู่ใน
อืม
YouTube มีหลายเพลงอยู่ครับแต่ว่า
อ๋อ
มีเจ้าบ่าวสำรองของณัฐพลมนต์ศิลป์แล้วก็มี
สี่สี่
ไอ้
ขอบคุณครับ
ณัฐพลมนต์ศิลป์เป็นเพลงครูเจ้าบ่าวสำรองณัฐพลมนต์ศิลป์กับน้ำตาลไฟแตกบั้งไฟแตก
เจ็ด ไม่ไม่ไม่ไทยพาณิชย์
แล้วก็เห็นหน้าทั้งไล่
อ๋อ
เก้าสอง
ไอ้กับพี่แห้งของณัฐพลมนต์ศิลป์ครับ
สองศูนย์
โอ
ผม้เฮ็ดให้หลายคนอยู่แต่ว่ามัน
โอ้ยหลายเพลงเลย
ด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องไปหาฟังด้วยเนี่ย
หลายครับ ผมจำไม่ได้หรอกมันหลาย
<laughs> เดี๋ยวต้องไปหาฟังตัวเนี่ย
ผมเป็นครูเพลงแต่ว่าผม ผมบ่มักยุ่งสั้นผมบ่มักยุ่งสิผมบ่มักไปเฮ็ดอิหยังแบบ
แมน
ต้องไปนั่งอู้ๆจังซี่นะผมเปล่าผมผมมักไปจังซี่
อืม เนี่ยแบบนี้ แบบอ้าว <laughs> ตกใจ
น้องบักลายเล่นดีเล่นดีเล่นกีตาร์เล่นคีย์บอร์ดดีเพียงแค่
<laughs> นี่อาจารย์อาจารย์ลูก
เพียงแต่น้องเพิ่นบ่เพิ่นบ่ทันเก็บลิขสิทธิ์บ่ทันจากเพลงซื่อ
เก็บเก็บประสบการณ์
แต่งานหน้านี่แจ๋วเลยงานหน้าแจ๋ว
ครับผมใช่ครับต้องสักงานสองงานเนาะ
แล้วผมรู้ว่าน้องเป็นคนที่อยากเรียนนำผมผมแต่น้องยังบ่รู้จัก
ครับ ยังไม่รู้จังหวะ
ใจอยากเรียน
ยังจังหวะยังไม่ได้กัน
เออ
เอ้ยมันนึก แกอยากเรียนแกอยากเรียนนำแต่ว่าแกยังบ่
เออจังหวะอีกสักนิดนึง
ฟังเพลงฟังเพลงกับบ่ได้
สักเที่ยวสองเที่ยว
เก่งแล้วสิบเก้าปีเนี่ยเก่งแล้ว
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเองจ้ะ
สิบเจ็ดปีเก่งแล้วเนี่ยอาจารย์เนี่ยสี่สิบเอ็ดก็ยังได้แค่นี้เลย เล่นไปเล่นไปอะไรที่
ถือว่าได้เพลงเยอะ
อะไรอะไรที่ชอบเรียนไปเรียนไป
ครับผม
อ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
บ่ผิดกฎหมายเฮ็ดเฮ็ดไปแล้วก็บ่บ่บ่เดือดร้อนไปเฮ็ดไป
การใช้ครับผม
ค่ะ
กลับแล้วนะคะกลับแล้วนะ
แม่นครับแม่น
หัวหน้าวงหัวหน้าวงนั่นนั่น
อากลับแล้วนะครับสวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
นนแบน
ครับแล้วเจอ
เดี๋ยว
ครับหัวหน้าวงนั่น
กัน
เดี๋ยว
นนแบน
เดี๋ยวแป๊บนึงให้ให้ถ่ายคลิปแป๊บนึงถ่าย
เดี๋ยว
อัน
คลิป
ไอ้
นี้นางเอกนางเอกไอ้
นางเอก
นางเอกปะชระนางเอกปะชระ
นี่น้อง
ฝากวงฝากวงเลยจ้ะ
อ่าฝากพวกไว้นะครับนั่นนนแบนครับงานเลี้ยงงานขึ้นบ้านใหม่งาน ร้านเบียร์กันงานร้านเบิดเบิดเบิดครับเบิด
เอองานเบียร์มาทุกงานเนาะ
งานรถเฮงรถเฮียอะไรไหมครับ
ไอ ติดต่อทางใดค่ะ
งานหน่อยงานว่าจะเป็น
ได้
สไตล์ติดต่อติดต่อทางอ่า
ฝาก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 น้านวลไว้นะครับเพราะว่าจะเป็นงานหน่อยงานใหญ่งานไกลงานกลางงานฉลองศาลาบุญปันบกกี้กินผีกินน้ำบวชลูกบวชหลานบวชบวชอือบวชแตง
โอ้ยบวยบักเอื้อบักแตงพร้อม
ขึ้นบ้านเก่าเผาบ้านถิ่นเยี่ยงแม่ตายขายกล้วยพอเต่าได้เบิร์ดครับไปได้เบิร์ด
ป้าผัวอย่างพวกนี้ก็เล่นได้เนาะเออเนาะ
ได้ได้ทีนี้
ฝากเพจพวกนั้นนแบนนะครับติดต่องานกับเบอร์โทรศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์หกสี่สองแปดห้าแปดนะครับเด้อ
อ๋อนาโนนนาโนนแบน
ครับผมครับ น้องสาวน้องฟ้าใส
อ่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะชื่อฟ้าใสนะคะ
ลูกสาวลูกสาว
ก็เป็นศิลปินนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่อยากติดต่องานนะคะ กับวงพวกเราหรือว่าน้องฟ้าเองนะคะ ก็สามารถติดต่อทางพี่ๆเขาได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อทางผมได้เลยแล้วกันนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วกันนะคะ
ฝากทางติดต่อหน่อยค่ะ
ทางติดต่อนะคะก็จะเป็นเอ่อแอปฟ้านะคะ ก็จะชื่อเอ่อฟ้าใสสิทธินิสานะคะ แล้วก็ส่วน TikTok ก็ชื่อเดียวกันเลยนะคะ ฟ้าใสสิทธินิสานะคะก็ฝากติดตามด้วย
เพราะว่าถ่ายคลิปสวยๆถ่ายคลิปสวยๆไว้เยอะมาก
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
กลับแล้วเหรอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีขับรถดีๆจ้า ขับรถดีๆค่ะขับรถดีๆค่ะ เอาจานนักร้อง
ครับผม
โอ้ยอยู่มุมมืดแท่นี้
น้ำยาล้างหัวเทครับผม อ๋อเหรออันนี้นี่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 
โซ่สลักครับ นำซานำซา
น้ำชาน้ำชาครับ
เออนำซานำซา
ถ้าเกิดว่ากินไม่ได้แล้วครับผมต้องกินจังหน่อยครับผมนะ
ติดลิขสิทธิ์
อาจารย์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ขอบคุณหลายครับผม
เดี๋ยวเราก็สิไปแล้วที
ผมอ่ารัฐครับรัฐอ่าเฟซบุ๊กรัฐไทยนรัฐครับผมนะฮะ
เดี๋ยวเราก็สิ
อ่า
กติดตามมาแล้วกันนะครับกับวงนานนท์นะครับเนาะ
อันนี้ก็มีเพลงอันนี้ก็มีเพลงเป็นของเจ้าของครับเพลงของเจ้าของ
อันนี้ก็มีเพลงแต่โอ้เสียงนักร้องเสียงดีดี
นักร้องอัด
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
นักร้องอัดเพลงคือกันมีซิงเกิลคือกันครับ
อ๋อไอ
แต่บ่ดัง
ฝาก
บ่ดังดอกผมเฮ็ดเล่นซื้อ
ฝากไอช่องทางติดต่อหน่อยจ้ะ
อ่าเฟซบุ๊กนะครับรัฐชัยธนารัตน์บัวนาคครับผมนะฮะติดตามได้ครับผมนะฮะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายนะครับผม
ทุกช่องทางแล้ว ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั บ
ทายแล้วทายแล้ว
สวัสดีครับผมผมอาร์ตี้นะครับเด้อมือกีตาร์นะครับมือกีตาร์ที่เล่นสมที่สุดในประเทศไทยครับ ครับครับฝากเนื้อฝากตัวนานุ่นแบนนะครับเด้อ
ค่ะฝากนาโนนแบนเนาะ
อันนี้ที่จะเขาเขาบ่บอกหลายเขาบ่บอกหลาย
อ่าสมสมครับสมสมครับ
<laughs> บ่บอกไร
มือกีตาร์สมครับ
ให้นี่กินเราเนี่ยครับพ่อครับผม
พอกินเราอย่างเดียว
อันนี้มือกลอง
อันนี้มือกล่อง โอ้ยมือกล่องตีมัน สวัสดีค่ะ
โอ้ยฮ้อนครับฮ้อน ฮ้อนยางฮ้อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปข้างนี้ดอกแสงมันค่อยสีดี นี่
มันอยู่หรอกครับขนาดเหลี่ยมยบ
ฝากแน่ค่ะ เสื้ออาจารย์ยังค่ะเนี่ย
ซื้อเล็กครับ
ซื้อเลขอาจารย์เลขมือกลองเนาะโอ้ยตียังมันเละมือกลองอ่ะ
ครับ ยังบ่ทันมันหรอกครับมือมือแรก
อยู่
อีกสามมือมัน
ไอ อาจารย์มีเพจติดต่อมีอย่างบ่จ้ะเฟซบุ๊กอหย่างพวกเนี้ยจ้ะ
มีมีครับ
ฝากฝากเลยจ้ะ
เพจไอ
ขนาดขนาดมือแรกที่ตีกลอง
เพจสลาวุธพิราชัยครับ
อ่
นั่นในสั่ง
พิมพ์เข้าไปเลยสอสลารอรอเรือรอลิงสลา
า ภาษาไทยเลยเนาะ อ่าเป็นภาษาไทยเลย
แม่นครับ
ก็ได้จับ
เข้าไปก็เจอเลยล่ะมือกลอง
แม่นครับ
สุดยอด ไฟลุกเลยล่ะมือกลองคนนี้ <laughs> ฝากฝากเอ่อนาโนนแบนพร้อมนะ
ตัวมือครับ ครับ
อ๋อวงนี่สุดยอดเลย วงนี้สุดยอดเลยเดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกไส้เจ้าของก่อนบัดนี้ <laughs>
ไปไหนเนี่ย
เป็นไงบ้างคะผม ม่วนบ่ลูก ม่วนคัก เพลงใดบ่ได้ก็ซุยๆเอา
ก็ได้หลายอยู่ สวยอยู่สวย
<laughs> ซุยๆเอา เพลงใดที่ได้ก็ใส่เต็มที่เนาะ มันเป็นประสบการณ์เนาะลูกเนาะเออเอาฝากเพจนะลูก
ป๋อมือคีย์บอร์ดครับ
เอามือคีย์บอร์ด แล้วก็มีอะไรอีกลูก
เพจป๋อมือคีย์บอร์ด YouTube ป๋อมือคีย์บอร์ด ไอ จี ป๋อมือคีย์บอร์ด TikTok ป๋อมือคีย์บอร์ดครับเพจเป็นภาษาไทยป๋อมือคีย์บอร์ดครับเฟซอ่า YouTube ไอ จี TikTok เป็นภาษาอังกฤษครับ P H O R และตามด้วยคีย์บอร์ดครับ ฝากติดตามต่อไปนะครับ ว่าป๋อจะไปเล่นงานไหนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ฝาก ฝากวันที่ยี่สิบหกนี้นะคะ <laughs> งานคีย์บอร์ดแทน <laughs> แถวระยอง ฝากมาให้กำลังใจปอมือคีย์บอร์ดด้วยนะคะ
ก็มี
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มันสิว่างมันสิว่าง กระเดื่องกระเดื่องมันสิว่างไอ้เบสโซ่คือ ดึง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 กันมา